สัญญาณดีไหมเนี่ยพอดีอาจารย์กำลัง เอ่อพอดีกำลังจะ เอ่อเริ่มฝึก ไลฟ์เป็นแบบ real time อ่าขอพูดภาษาฝรั่งเลยนะ เออ ด้านหลังอาจจะมีเสียงอ่ามีรูปของอาจารย์เทพนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีค่ะ
ชวนวิว
มี มีใครมายัง
เดี๋ยวเพลงอาจารย์เร็วๆนี้ฮะอาจารย์
ใครอยากใครอยากจะให้อาจารย์ทำอะไรบ้าง ลองบอกมาดูซิอันนี้อันนี้อาจารย์ซ้อมนะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ จะเอ่อเริ่มไลฟ์เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยในวันเอ่อ วันเสาร์ สักช่วง สองทุ่มหรือว่าหนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เฮ้ย สวัสดีค่ะอาจารย์ขาเสียงชัดมากโอ้โหนี่จากไหนเนี่ยทักทายกันหน่อยค่ะ ทีละขา เอ่อ โอ้โห คุณทิพย์ อะไรวะเนี่ยคุณนัชชาสวัสดีค่ะคุณสุนทร คุณนัชชาอุบลค่ะ กิติคุณกิติภาขายังไม่หลับไม่นอนหรอคะ อ่าคุณอะไรเนี่ยก็นี่ เยอะมากเลย อัมพันธ์สวัสดีค่ะโอ้ยเกือบล้านคนแล้ว คุณสุนทรนนทบุรี คุณ
เอฟ ซี หนาแน่นนะอาจารย์
เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรามาเจอกับอาจารย์ในวันเสาร์นะอาจารย์จะไลฟ์ทุกวันเสาร์ประมาณสักสองทุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมมีของรางวัลแจกด้วยเป็นบ้านเป็นที่ดินแล้วก็เป็นคอนโด แจกแม่งนี้เลยทีละขาเพิ่งเห็นความไลฟ์สดเดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์ทุกสัปดาห์นะอาจารย์สัญญาทีละขาอืมสวัสดีคุณ
ชัด
กันสุดานะคะหมูน้อยสวัสดีค่ะจากตาปูนโอ้เอสคาแฟชั่น
อืมไว้อ่านคอมเมนต์
คุณสุนทรโอเคค่ะที่รักค่ะคุณสุนทร ตอนนี้มีคนจัดไฟให้อาจารย์แบบเขาเรียกว่ายกสตูดิโออย่างใหญ่มาเลยนะ เออสวัสดีค่ะเคยดูดวงกับอาจารย์ค่ะคุณเจน กันสุดานะคะขันทองโอ้โหไม่หลับไม่นอนกันเหรอพวกเราไม่หลับไม่นอนกันเหรอ อยากให้อาจารย์ทำอะไรมั่งยกเว้นแก้ผ้านะ อยากอยากให้อาจารย์ทำอะไร อย่างที่อาจารย์บอก เดี๋ยววันสวัสดีค่ะอาจารย์ขาเมื่อไหร่จะโชคดีครับชัยพรอ้าว ล้านน้อยอืมโอ้ดีใจดีใจ อืมให้อาจารย์ทำอะไร รอดูอาจารย์ค่ะคุณอรัญญานะคะอ้าวคิดถึงคิดถึงทุกคนนะ ที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์เทพเนี่ย มันเยอะมากนะอาจารย์อ่านไม่หมดนะเนี่ย อืม เออ เอาไหนไหนดูไหนไหนมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขอเอาสักหน่อยหนึ่งนะ ขอสักหน่อยหนึ่งสำหรับใครที่ สำหรับใครที่ วันที่หนึ่งใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเดี๋ยวดูซิว่าคนที่เกิดวันคนที่เกิดวันอะไรดีวะเออตรงนี้สิ
อาจารย์อาจารย์อ่านตรงนี้นะฮะ
อ๋อเฮีย
อ่านอ่านอ่านข้อข้อความตรงนี้
โอ้โหให้กูเล็งตั้งนาน
เออ
โอ้
เล็งจน
มันต้องอย่างนี้คุณสุนทรสวัสดีค่ะคุณกันสุดาอาจารย์เลยมาดูก่อนคุณเอสแฟชั่นเดี๋ยวต้องไปตรวจดวงกับอาจารย์อ้าวเข้ามาตรวจนะเดี๋ยวอาจารย์จะ เอาวันเสาร์นะแล้วก็อาจารย์ขอบอกอีกนิดนึงวันทุกวันพุธอาจารย์มีอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่อง เอ่อ เมอะไรวะ อะไรวะดราโกเมจิกอันนี้อีกหนึ่งช่องทางที่จะ ไลฟ์แล้วก็จะดูดวงให้ฟรีมีของแจกด้วย
อาจารย์นะ
เมื่อไหร่จะได้เงินทองเยอะล่ะคะเสียงดังฟังชัด
อาจารย์ครับ
เอสว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์นั่งมุมนี้ฮะอ่า
ทำไมวะ
อยากได้ได้ไหมกล่าวอ่า
โอ้ยเหี้ยเขาเห็นตีนกูนะเออ
เออไม่เห็น
อ้าว
โอเคสวยเลยอาจารย์นะ
ขอบังปังงวดนี้ขอบังปังคุณเอส ขอบคุณมากนะอาจารย์ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมกันนะว่าทุกวันเสาร์อาจารย์จะไลฟ์แล้วก็จะดูว่า ราศีใดบ้างจะเป็นแบบนี้นะแล้วใครมีอยากให้อาจารย์ทำอะไร ก็ให้อาจารย์ทำยกเว้นอย่างที่อาจารย์บอก แก้ผ้าแก้ผ่อนไม่เอานะเออเอาว่าแบบนี้ ซื้ออ่า ชื่ออ่านยากจังคุณเอสคุณนัชชา อืมรักที่ยังรอคอยคุณอรัญญาคนละเสื้อฟ้าหล่อกว่าใครวะ โอ้ไอคนนี้อ่ะไอคนนี้มันหล่ออยู่แล้วนะ จะรอค่าคนเสื้อสีฟ้าเอาส่งรูปมาทำไมวะ สวัสดีค่ะหนิงหนิงคุณอารีนะอาจารย์ก็ขอพูดไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะยังไม่มีเนื้อหาทั้งสิ้นนะคะที่รักขา อย่าลืมวันเสาร์ทุกวันเสาร์อาจารย์จะไลฟ์ในเวลาสองทุ่มตรงแล้วก็จะมีการสุ่มแล้วดูดวงฟรี <laughs> ที่รักขาที่รักขา ใครวะเนี่ย คุณลิน เจ เอฟ เจ เอฟ แซด คุณ S Fashion ห้าห้าอ้าววันจันทร์ปีมะโรงราศีอะไรคะบอกวันที่มาได้มาเนี่ยใครวะเนี่ยเยขันทอง วันจันทร์หนูบอกวันเดือนปีเกิดมาด้วยทีละขาทีละขาราศีกุมค่ะอาจารย์รอค่ะ โอ้ยมันชื่นอกชื่นใจนะตะเถียนยายชี อืมคุณพัชรินสวัสดีค่ะจะรอดูค่ะทุกวันเสาร์เดี๋ยวอาจารย์จะกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะมีของแจกมีของชำร่วยแจกด้วยนะกำลังจะทำตุ๊กตุ๊กตาอาจารย์เทพเอาไว้กดเอาไว้คลึงกันทีละขา มีเสียงกลองด้วยอ้าว ราศีพิจิกสวัสดีค่ะ ขอให้ชาวราศีกุมถูกหวยรางวัลใหญ่อ้าวใครเกิดราศีกุมขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะจากคุณอาลีนะอวยพรกันผ่านตรงนี้ใครอยากจะบอกลงบอกรักอะไรผ่านสื่ออาจารย์ได้นะไอ้แฮมกูว่าไฟมึงเนี่ยมันร้อนจริงๆนะเนี่ย
ไม่ผมว่าผมว่าต้องเพิ่มแอร์ให้อาจารย์
นะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไฟ
อ้าว
ไฟมันดีอยู่แล้วเราต้องเพิ่มแอร์
เออรักที่ยังรอคอยตุลวันที่สิบก็ราศีอะไรวะ โอ้โหมันเร็วจัดสิบเอ็ดราศีกุมค่ะ มันเยอะมากเนี่ยอาจารย์จะไปไหวไหมเนี่ยที่รักขาราศีมีน โอ้คนชั่ว
เขายังชั่ว
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เปิดแอร์เพิ่มแอร์อาจารย์
อ้าว มึงเพิ่มไฟแต่มึงไม่เพิ่มแอร์ให้กู
ใช่
สาธุอ้าว
อาจารย์
มังกรเด้อ
อาจารย์เทพเล่นเล่นกีตาร์อยู่ด้านหลังนะฮะเนี่ย
อ้าวอาจารย์ไม่ได้มองฝั่งนี้เลยอ้าวยัง
ฮะ
นะไอคนข้างหลังเนี่ยแม่งตัวจี๊ด ยายมีไข่หอยยายมวยไข่หมี
ครับผม
นะเป็นแบบนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีคุณคุณลำยาลำไยอ้าวเฮียลำไยลำไยคุณไม้ คุณไม้นะมีคุณไม้ คุณอ่าคุณซี่อ่าคุณซี่อาจารย์เบอร์โทรมีมีผลไหมครับเออเบอร์โทรมีผลไหมอาจารย์อาจารย์ ถ้าถ้าทุกคนเชื่อนะอาจารย์แนะนำว่าให้เป็นตัวเลข ไอ ดี ตัวหลังเนี่ยขอให้มีเลขที่สูงสูงเจ็ดแปดเก้าอะไรพวกเนี้ยดีให้ตกเลขมังกร นะอาจารย์ว่าแบบนี้ขอให้เป็นเลขสูงสูงเข้าไว้เลขเจ็ดขึ้นไปเจ็ดแปดเก้าหลังท้ายจะดี จะได้โชคใหญ่ไหมโอ้โหกูตอบไงวะเนี่ย แปดมิถุนาปี มายัง
มาแล้วครับ
อ้าวไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้วอ้าวโอ้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง delay ตรงนี้ delay หน่อย
อ่าโอเคน่าก็ก็เป็นเรื่องของเรื่องของสัญญาณอย่าลืมนะคะที่รักขาอย่าลืมว่าทุกวันเสาร์เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วอาจารย์จะมีการสุ่มแล้วก็มีการ เอ่อเขาเรียกว่าของรางวัลด้วย เออเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ แปดมิถุนายนไปแล้วคุณอรัญญามามาลัย อ้าวมันหมุนอีกแล้วว่ะ อันนี้หมุนว่ะ
เออ ในนี้ไม่หมุนทีครับ
อ้าว
สัญญาณต่ำหน่อย
ในนี้ได้
อ้าว
ก็ พูดพูดไปก่อนก็ได้
ค่ะอาจารย์อาจจะก้มไปแล้วก็เงยไปนานที่ละขาเพราะว่าตาอาจารย์เนี่ยมันใช้มาแม่งมันใช้เวลาหลายปีแล้วนะ มันก็ เสื่อมตามสภาพ ค้างนี่ไหทองคำหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยไหเป็นอะไรไหเป็นทองคำหรือเป็นทองเค คุณลำไยคุณเลไลสิบเอ็ดชอบการพูดของอาจารย์ค่ะจิราพรคุณจิราพรสวัสดีค่ะมาช้าไปถึงไหนแล้วคะ ยังอยู่เดิมค่ะอาจารย์ยังอยู่ในห้องเหมือนเดิมอ่า วันที่หนึ่งพฤษภาคมศูนย์เก้าวันเสาร์ตีสามนาทีลัคนาอะไรลัคนาอาจารย์เอ่ออาจารย์แนะนำว่าให้เข้าไปดูที่ Google นะ เพราะว่ามีอาจารย์ที่เขาดูในลัคนาโดยตรงจะจะจะชัดเจนมากกว่าอาจารย์ของอาจารย์ดูแบบเอ่อไพ่ยิปซี
<laughs>
พอแล้ว พอแล้วทำไงเนี่ย กดยังไงวะเนี่ยไอ้แฮม
ก็หยุดเลย
หยุดไงอะกดยังไงอะ
ออกไปเลย
แต่ว่า กดไง แค่นี้เหรอ
อืม
แน่ใจเหรอตกลง